ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างอังกฤษกับจีนก็มีมาอย่างยาวนานนะคะ ดังภาพที่หยิบมาฝากกันในวันนี้แหละค่ะ แล้วก็ทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ก็ได้ส่งสารแสดงความเสียใจไปยังอังกฤษด้วยล่ะค่ะ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ได้ส่งสารแสดงความเสียใจต่อการสิ้นพระชนม์ของควีนอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษค่ะ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ได้ส่งข้อความแสดงความเสียใจถึงพระเจ้าชาร์ลที่สามแห่งอังกฤษค่ะ ต่อการสิ้นพระชนม์ของควีนอลิซาเบธที่สอง โดยมีข้อความระบุว่าในนามของรัฐบาลจีนและก็ประชาชน แล้วก็ในนามของตนเองนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสิ้นพระชนม์ของควีนอลิซาเบธที่สองและแสดงความเห็นอกเห็นใจอย่างยิ่งต่อราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนชาวอังกฤษค่ะ องค์เป็นพระมหากษัตริย์ของอังกฤษพระองค์แรกนะคะที่เสด็จเยือนจีนค่ะ โดยสีจิ้นผิงก็เน้นย้ำว่าเขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอังกฤษนะคะ และก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับพระเจ้าชาร์ลที่สามในการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ ในระดับเอกอัครราชทูตเพื่อเป็นโอกาสในการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ในระดับทวิภาคีที่มั่นคง เพื่อผลประโยชน์ของสองประเทศและก็ประชาชนของทั้งสองประเทศต่อไปค่ะ ทั้งนี้แล้วนะคะ จีนกับอังกฤษเองก็มีความสัมพันธ์กันอย่างยาวนานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฮ่องกงล่ะค่ะ ก็ล่าสุดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้ยืนยันในคำแถลงการแล้วนะคะ ว่าจะสานสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับอังกฤษต่อไปค่ะไม่ว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่ารัฐกับรัฐค่ะ ก็ยังเดินหน้าที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอังกฤษกับจีนเนี่ยเป็นคู่ค้าที่สำคัญรายใหญ่สุดอันดับต้นๆเลยล่ะค่ะ แล้วอังกฤษเองนะคะ ก็ออกจาก Brexit แล้วล่ะค่ะ ก็ได้มีมูลค่าการค้ากับจีนเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์อันดีพระราชกรณียกิจอันงดงามของควีนอลิซาเบธนะคะ ที่ทรงทำมาตลอดการครองราชย์ของพระองค์นะคะ ก็จะยังคงสืบสานความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศต่อไปค่ะ การเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองนะคะ ไม่ว่าลิสทัสเองจะบอกว่าเขาไม่เอาจีนก็ตามนะคะ แล้วก็จะสร้างนาโตเอเชียเพื่อมาสกัดจีนด้วยนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องของการเมืองค่ะ แต่เชื่อว่างานนี้นะคะ จีนเองนะคะ ก็เดินหน้าที่จะสานสัมพันธ์ที่ดีกับอังกฤษต่อไปแล้วค่ะแล้วก็ยิ่งมีวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองประเทศด้วยนะคะ เป็นตัวที่ยืนยันค่ะ